มาแล้วสายคลาสสิกนะครับโอ้โหบอกเลยของแต่ง ท่วมท้นดูดีมีอนาคตทีเดียวเชียวสวัสดีครับผมอ้น JC BIGBIKE วันนี้มาชม Royal Enfield Interceptor 650 เอ้ยบอกเลยว่าโครงเหล็กแม่งทั้งคัน ของแต่งหน้าโหหลายชิ้นเลยนะหน้าตาดีมีอนาคตนะครับรถจดทะเบียนธันวาคม 2019 เลยโหเลทวันนี้นิดนึงก็ไม่ได้นะ อ่ะ พามาชมกัน อันดับแรกก็จะมีชิวหน้านะครับ เป็นชิวแต่งเลย อันนี้เบิกศูนย์เลยพร้อมกับอัปเกรดไฟนะ ชุดนี้มาตั้งแต่ศูนย์เลยนะครับเป็นไฟ LED นี่ โคตรแน่นอนเลยมีบินด้วยนะมีบินด้วยอ่ะแล้วก็ อะไรอีกอ่ะปลอกมือนะครับเปลี่ยนเป็นสีดำ อันเก่ามันยุ่ยหมดแล้ว นะมันชอบเหนียววันนี้มันชอบเหนียวอ่ะ ลงมาสวยๆมีครอบโช้คนี้เดิมๆของเขาสวยงามนะครับบางคนหน้าแบบโคตรคลาสสิกอ่ะมาดูการ์ดตัวนี้เป็นการ์ดออยมีให้เรียบร้อยนี่มีกันโค้งด้วยของซาน่า แม่ไม่รู้อ่านผิดไหมนะ แล้วก็แคบบาร์ชุดใหญ่เลย ชุดใหญ่โอ้โหแข็งแรงมากนะครับกันมีกันลื่นด้วยโอ้โห เนี่ยนะบอกเลยปกติมันจะมีแค่แบบครึ่งเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้มาครบนะ ยางตัวนี้ติดรถนะครับดอกยังใช้ได้อยู่เอานิ้วจิกลงไป ยังลึกได้อยู่นิดนึงนะ ดูล้อเลอะเดิมๆนะครับเรียบมุมดี มีอนาคต พวกนี้งานปัดเงา ปัดเรียบร้อย สวยงามเลยทีเดียวเชียวดูคอท่อโห เงาแวบเงาวิ่งอ่ะ หน้าตาดีนะ นี่ดูท่อโอ้โห ได้เอาเรื่องอยู่ โช้คเดิมติดรถแล้วก็ตัวนี้ก็ของซาน่านะครับนี่ โอ้โหครบเลย คือแบบดูดีอ่ะเนี่ยดูจากข้างหลังดูโคตรดีเลยนะเป็นไง เอาจะไปห้อยกระเป๋าก็ได้นะ ห้อยกระเป๋าไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็บอกของซาฮาราซีดนี่ อย่างสวยอ่ะสีแบบตัดได้ส้มแหมอย่างเข้าชุบเป่งเลยอ่ะ ยางหน้าหลังก็ลายเดียวกันนะครับนี่ร่องรอย หน้าตาดีมากนะ ล้มหนักชนหนักไม่มีนะครับผมอ่ะนี่ด้วยนี่ก็งานปัดเงานี่ก็ปัดเงาโอ้โหสวยว่ะ โอเคเลยอ่ะคอท่อนี่เงาแวบเลย จานดิส ค่อนข้างจะเรียบ มันเรียบแหละแต่ว่ามันโดนมันสึกตามอายุแล้วสึกตามอายุไปหนึ่งแต่ไม่มีคลื่นนะไม่มีคลื่นจานมันให้จานเป็นโบ้มาเว้ยเพิ่งเห็นเหมือนกันนะ รีวิวทีนึงก็เห็นทีนึงนะแล้วก็เบรกใบพี่ก็เป็นพอดเดียวกับเบมโบ้เลยนะครับอ๋อผ้าเบรกเปลี่ยนให้ใหม่แล้วผ้าเบรกหน้าหลังเปลี่ยนมาใหม่นะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลย เดี๋ยวพามาดูนี่ก่อน ตัวนี้ตำหนิพามาดูตำหนิก่อน ตำหนิไม่รู้ไปโดน อะไรข่วนโดนน้ำยงน้ำยาอะไรเนี่ยลอกเนี่ย เห็นไหมมันพองมันไม่ได้ลอกพองนะพามาชมก่อนนะอ่ะถอยไปโดยรวมโดยถังโดยรวม ก็ เงาสีเดิมแต่ก็ติดตรงนี้แหละตรงนี้ก็อาจจะต้องเก็บสีนิดนึงนะแต่ว่าเราไปอย่างนี้ดีกว่านะครับดีกว่า เพราะว่ารถมันก็ครบองค์มาแล้วนะงานอื่นก็โอเค อ้าวเจริญจำเริญล่ะกุญแจ ก่อนกุญแจจะมาก็ไม่เป็นไรพูดก่อนเลย ตัวนี้ออกรถแค่ 9,000 บาทอยู่ในเรท 9,000 บาทนะครับจบเลยทั้งกรุงศรีทั้งตะวันออกลิสซิ่งแต่กรุงศรีมีข้อแม้คือสัญญาคุณต้องเซ็นก่อน ประมาณสิ้นเดือนถึงต้นเดือนหน้านี้เท่านั้นนะครับเดือนหน้านี่หมายถึงมีนาคมไม่งั้น rate จะเปลี่ยนนะดอกเบี้ยจะเปลี่ยน rate จะเปลี่ยนแต่ให้อิงไปทางของตะวันออกลิสซิ่งไว้ก่อนแล้วกันออกรถ 9,000 บาทเท่านั้นรวมจัดโอนเรียบร้อยนะครับผ่อนเท่าไหร่ 3,000 5 ปี จำง่ายๆเลย 3,000 5 ปีจะ4 ปี 3 ปีก็ได้ทักมาไม่มีปัญหานะส่วนมาดูเลขไมล์กันไมล์อ่ะกุญแจมาแล้วส่วนอะไรวะ กรุงศรีนะครับ4 ปี 3,800 กว่าบาท4 ปีนะครับ มาดูเลขไมล์ ไม่แท้แน่นอนใครกอเราไม่ก่อ 20,200 กิโลเท่านั้นนี่ 20,200 กิโลเท่านั้นนะครับคลิปเสียงก็ท้ายคลิปเหมือนเดิมจะบอกว่าคันนี้ ไม่ 20,000 จริงแต่เครื่องค่อนข้างจะเงียบในเมื่อเทียบกับพวก Interceptor ด้วยกันนะครับค่อนข้างจะเงียบเลยถือว่าเครื่องรักษามาดีเลยโอเค ดูรถสุขสวัสดิ์35รถโทร 0 9 5 6 9 5 5 6 4 รับแลกรับเทิร์นทุกรุ่นลืมบอกราคาเงินสด ราคาเงินสด 123,000 บาทเท่านั้นเงินสดเดี๋ยวลดให้นะมีอะไรก็กิ้งก้างมาหรือทักเข้ามาในเพจได้เลยนะครับพบกันใหม่ที่หน้า